สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมุกเพจจัดหางานแม่บ้านดีๆค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารงานรายสัปดาห์อีกแล้วนะคะ วันนี้มีงานเข้ามาทั้งหมด เก้า งานด้วยกันที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีทั้งงานในกรุงเทพต่างจังหวัด งานแม่บ้าน งานพี่เลี้ยงน้อง งานธุรการแม่บ้านร้านอาหารเนาะแล้วก็ขอแจ้งวันหยุดช่วงสงกรานต์นะคะ ของบริษัทของเราจะเริ่มหยุดทำการตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงที่ สิบสาม เลยนะคะ วันที่ สิบสี่ สามารถเข้ามาสมัครงานได้ปกตินะคะ งานแรกนะคะจะเป็นงานธุรการดูแลหอพักนะคะ งานนี้ต้องการเป็นคนไทยเท่านั้นนะคะ สถานที่ทำงานอยู่ที่กระทุ่มแบนค่ะ เงินเดือนนะคะ ถ้าอยู่ประจำนะคะจะได้วันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ได้ค่าอาหารวันละ หนึ่งร้อย แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าคุณจะไปกลับนะคะ จะเป็นเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยนะคะ สถานที่ทำงานเป็นตึกให้เช่าห้องพักนะคะ ต้องการเป็นคนไทยไม่จำกัดเพศ ขอคนที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปี รับวุฒิตั้งแต่ม หก ไปจนถึงวุฒิปตรีเลยนะทำงานหลักๆก็คือทำงานด้านเอกสารและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย นะคะ งานที่สองจะเป็นงานรีสอร์ทร้านอาหารนะคะ งานนี้รับสองคนเนาะ สถานที่ทำงานอยู่ที่ปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ ขอคนที่สามารถเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดได้นะคะ ตำแหน่งแรกจะเป็นพนักงานต้อนรับนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททำหน้าที่รับลูกค้าและคอยเสิร์ฟอาหารส่วนตำแหน่งที่สองจะเป็นกัปตันรับออเดอร์นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น เลยนะคะทำหน้าที่รับออเดอร์ เก็บเงินลูกค้าแล้วก็ดูแลในหน้าร้านเนาะและต้องอ่านพูดเขียนภาษาไทยได้ดีนะคะ ไม่จำกัดเพศไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สมัครได้นะคะ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย ค่ะงานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลย สถานที่ทำงานอยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะ ที่บ้านอยู่กัน หก คนไม่มีสัตว์เลี้ยงทำหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคนอายุ หก ปีน้องเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ เน้นทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านซักผ้ารีดผ้านะคะ สามารถทำอาหารพื้นฐานได้ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างเลย มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย ค่ะงานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สถานที่ทำงานอยู่ที่รังสิต ที่บ้านอยู่กัน เจ็ด คน มีหมาหนึ่งตัวไม่ต้องดูแลนะคะ ทำหน้าที่ดูแลน้อง สาม คน น้องโตหมดแล้วนะคะ น้องอายุ เจ็ด ปี ห้า ปี และ สิบสอง ปีนะคะ น้องเข้าโรงเรียนแล้ว เน้นทำความสะอาดบ้านทั่วไปเป็นหลักซักผ้ารีดผ้าและสามารถทำอาหารพื้นฐานได้นะคะ มีวันหยุดให้ สี่ วัน โอ ที วันละ ห้าร้อย ค่ะ งานต่อไปจะเป็นงานพี่เลี้ยงน้องนะคะ งานนี้ต้องการเป็นคนไทย เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลย สถานที่ทำงานอยู่ที่พัฒนาการ ยี่สิบ ที่บ้านอยู่กัน สาม คนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ทำหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคนน้องอายุ หนึ่ง ปีทุ อย่างค่ะและก็ทำความสะอาดทั่วไปในส่วนของน้องนะคะ อย่างเช่นซักผ้าน้องรีดผ้าน้องล้างขวดนมนะคะ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดให้สี่วันโอทีวันละห้าร้อยค่ะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านออฟฟิศไปกลับนะคะ สถานที่ทำงานอยู่ที่บางหว้าค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาททำงานจันทร์ถึงเสาร์เข้างานแปดโมงเช้าออกงานห้าโมงเย็นนะคะทำความสะอาดทั่วไปภายในออฟฟิศทุกอย่างเลยค่ะ มีวันหยุดได้สี่วันต่อเดือน งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านโรงแรมนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ สถานที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สถานที่ทำงานเป็นโรงแรมของคนที่สามารถเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดได้นะคะทำความสะอาดทั่วไปภายในโรงแรม แล้วก็ต้องทำอาหารเช้าให้กับลูกค้าด้วยมีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดได้สี่วันโอทีวันละห้าร้อยค่ะ งานต่อไปจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สถานที่ทำงานอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์หกสิบสาม ที่บ้านอยู่กันห้าคนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านซักผ้ารีดผ้าแล้วก็รดน้ำต้นไม้เนาะมีค่าอาหารให้วันละหนึ่งร้อยนะคะ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างมีวันหยุดให้สี่วันโอทีวันละห้าร้อยค่ะ งานสุดท้ายจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะคะ สถานที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ที่บ้านอยู่กันห้าคนไม่มีสัตว์เลี้ยงงานนี้นายจ้างต้องการเป็นคนไทยเท่านั้นนะคะ ขอคนที่สามารถเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดได้นะคะทำความสะอาดทั่วไปภายในบ้านซักผ้ารีดผ้าและสามารถทำอาหารแบบง่ายๆได้เนาะมีวันหยุดให้สี่วันโอทีวันละห้าร้อยค่ะสำหรับใครที่สนใจงานทั้งหมดที่พูดมานะคะ เพียงคุณแค่ทักแชทเข้ามาสอบถามเพจ หรือจะโทรมาสอบถามกับทางเบอร์โทรก็ได้เช่นกันค่ะ บริษัทของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงหกโมงครึ่งเลยนะคะ สถานที่อยู่จรัญสนิทวงศ์แปดสิบสองทับหนึ่งติดป้ายรถเมล์ไม่ต้องเข้าซอยจะเป็นตึกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นงานอะไรนะคะ สามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ที่หน้าเพจ Facebook หรือช่องทาง YouTube ก็ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ